สบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุกูสุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ย่างเป็นแล้วก็ยังไปจับไม้ย่างอยู่บ้านนี่ ตอนย่างบ่เป็นเลยให้จับไม้ก็บ่อยากจับ บัดย่างเป็นแบบว่าย่างไปจับไม้ย่างเล่น ของของ
เอาออกให้น้องเลยละ แล้วก็ไปหอยเมย์จีนะเฮ้ย
หอยไว้น้อย
ดูมันเจอ
เออถือไว้เออ
นอกรู้อีก
เอาอย่าให้มันผ่านน้อง เหงื่อเข้าตาเลย
อะไรแล้ว
เอา เปื้อนลุกลุกลุกมันเปื้อน
เอออีน้อยจะเฮ็ด
มันจิขาดทับซุเพิ่น ลุกลุกลุกเออมันเปื้อนมันเปื้อนเออ เอา ลุกลุกลุกเออ ล้มแล้วก็ต้องลุก ตีนถึงน้องซะเด้อ
หาบ่
บ่ให้ยอกบ่ให้ยอก บ่ให้ยอก
เออน้องสิ
เอาเอามันสิถึกน้อง
เลย ล้างละ ล้าง
อย่าลูกอย่า
ล้าง
เลยเลย
น้องมาอีกแล้ว
ตัวนี้ก็ถึกใจ
ถึงน้องลูกมันถึงน้อง ลูกลูกอีเลย
ถึกใจอันนี้ก็ได้
ไปแจ้งแม่ได้โคมัน จะถึงน้องลูก มันจะถึง ไปอีหน่อยนะมาบริพัง
โอ้ไปแฟงแม่อีก เห็นเอื้อยหยอกกับแม่หรือบ่ได้ อยากกินนมกับบ่ได้กินนะแม่ก็บ่ถือขึ้นมา
เอาขามันขึ้นมาเลยร้อย เอาขามันขึ้นมา
อย่าไปกระเดกน้องติเฮ้ย
กันตัวเมียใดแล้วอายสิพาไปหา
ตามหลังน้องมังกรไปพี่น้อง น้องมังกรลงไปเล่นน้ำ ไก่น้อยอยู่เที่ยงมื้อนี้ เขยหล่าก็ห้องก็ปลูก หมากแตง แคนตาลูป ถั่วปี แล้วก็ผักทองแล้วเนาะ เมื่อเอาอยู่บ้านวันเสาร์นี้ เมื่อหาพ่อหาแม่ก็เลยเอามานำ มาปลูกไว้ มีสี่อย่างเลย เตะเป็นบ่น่ะ
ตลาดงัว
โอ้ยลัดไม่ยังยังบ่ได้คล้องลัดไปแล้วมันก็ไปคือเก่า
ข้อ กะข้ากระตุก
เตะบ้านให้พ่อเบิ่งดู เตะดูบ้านน่ะฮู้จักอยู่บ้านน่ะ ลูกเตะลูกเตะ
จากบาน
ไปเตะมาให้เบิ่งแหน่
เตะเข้ามาห่มเด้อบ่เตะเอาเนาะ
เตะมาพี่ลูกเตะมาพี่
นี่ตะกะแตนนี่น้อย อุ้ยชิ้นชิ้นจับไปนี่
เตะออก
เตะมาห่ม
เตะมาโฮมพี่ เตะออกไปยังทางเดชนะ
มาพี่ไก่ เตะมาบ้านมาเตะเข้ามาห่มให้ยาเนี่ย มามามาเอาไปเผามา ไม่ไว้
เตะเข้ามาลูก
ดำมืดนะมึง เตะเข้ามาเฮ้ย มาไกลมาเลยนะมาพี่
เข้ามา เข้าโฮมเข้าโฮม
จับเข้ามาจับเข้ามา ไกลออกมา มาเลยน้ำอ้ายนี่
โอ้เตะบานก็เป็น พูน เก่งเก่งเก่งเหืออะไรไข่ย่อย
เตะมาหาแม่ เอาตีนเตะพาเสียมือเตะ ตีนเตะ ไปเช็ดมูกเนี่ยวะให้ทิ้งเช็ดมูก
คือบ่ได้ยินเสียงกับประดำไปทางไหน
เถอะ
ลงหุตรง
สอนอยู่กูมือกูอ่ะ
ไปจอดนี่เลย อ่าต่อ
แค่ไปใส่ แค่ไปใส่ เออนั่นนี่มันบอก เยอะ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 
มาลูกมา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 
เดี๋ยวมามาไปไปลังกะซีสิบห้าชิ้น
น้องอาบน้ำให้อ้ายเลย <laughs> ลูบให้พ่อ <laughs> ถือใจเปียกหมด เทแต่หัวลงมาจากเลย
ไปหาหม่องเก่าหั่นน่ะบ่สิ
เอาไว้เอาไว้ต้องเฮ็ด
ได้ได้เนาะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
หมอ
ไปสาดเด้อสาดจะโลดนะสาดจะโลด
ปิดไว้เด้อซะหน่อยบางคำเอายังปอนแล้วมันหมักเอายังปอนลงไป
เลิกมือจ้ะนะ
ออกมือนะลูก
เลิกมือจ้ะเลิกมือจ้ะเออ เดี๋ยวจะเอาหนะเป็น
เล่นสงกรานต์ หดจากลูกหดแต่หัวอีกได้ลูกให้อีก
อาบน้ำให้เลย
อาบน้ำให้อีก เน่น้ำหมดเลยลูก น้ำหมดแล้ว
พอแล้ว
เน่
มันหนีบมือนะฮะ
โอ้ย
อย่าไปเอาออกเลยลูกอย่าไปเอาออกเลย
ประดามสิหายประดามมาเลยนะ
ปลาดำมาเลยลูกปลาดำมาเร็ว ละ
โอ้ยมันดึงขาร้ายอันเลย
บ่สนกันมีน้ำ
เออเล่นรถเล่นรถเนี่ย
นั่นบ่ทันได้ลงจิตซ้ำคนเบิ่งพันเลย
มันลงที่ คือดีแล้วดำเลย
แล้วกล้องมือคือไปถ่ายแล้วเท่านั้นแต่รู้
คิดงอนนะป่ะโอ้มันเลง
โอ้เล่นขี้ตมอีละบาดนี่
เอาไปพาออกหา
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น เปื้อนหมดเลยนะ
โอ้ยน่าจะลงลงเงิน
อ้าวก้นขี้ทาง เฮงกะคักบาด มึงแน่น้องมันบ่ได้เปื้อนนะมันบ่ได้เล่นได้
พ่อหนึ่งที ถ่ายคลิปอยู่กันนะ
โอ้ยโทษแล้วมันอ่ะโทษแล้ว
โอ้โห
ไปหาแม่ไปหาแม่ไป ย่างไปหาแม่ไป
โอ้ยามันเตะ ตัวใด
อืม
ขาใหญ่
ไปไป
เอาพี่เต้พี่ดูพี่ โอ้เต้ไปทางงู เอามาเอามา บินดาพี่มาเนี่ย
โอ้ย ไปไวมา งัวอะไรเลยนะ
บ่ย้าน
เตะห้องพี่มา
จะขาใหญ่มันเห็นตัวใด เอ๊ะ
เตะมาลงมาเตะมา
เตะไปหาทางเฒ่านะเร็ว
นี่
เตะไปหาเฒ่าเร็ว
ชิดชิดชิด ลบหัววัดไหมอีกนะ
สิไปใช้ลูก น้องเทน้ำจ้วกเลยลูก
มาพี่มาพี่มาคมพี่
มาโฮมพี่ลูกมาโฮมพี่
จะออกแดด
เต้มาเนี่ย
บัดน้องบัดบ่ได้เหือบัดใด บัดอ้ายไปเหือเต็ม
เตะเตะมาคมพี่ลูก อย่าออกแดด
เต้มาพี่ไว้เต้พี่
อยากนอนแล้วบ่จักอ้ายนี่เหรอ ตาคืออยากหลับแต่ได เมื่อนอนไปไป เดี๋ยว
ขวามา
อืม
มออย่างแต่น้องก็ได้มา
ย่างมาหาพี่ แม่จับบ่
จับแน่ป้าให้ย่างแน่
อืม
หาชวนมากไปให้จับ
ยืนยืน
อันนี้พี่ตาม มาพี่กลับมา พี่กลับมา ปั้นนวลมาเร็ว เดี๋ยวแข่งกันแข่งกัน อืม เห็นน้องเด้อแข่งกันแข่งกัน แข่งกัน อืม จะขาน้องเป็นยังไง
<laughs> ขาใหญ่ชุยเอาเลยนะ
เด เดอ้ายเบิ่งไปเดจนสิกุมปากอ้าย ใช่ครับมันยังเป่าดิเลย ขอเจ็บมือได้เป่านะ
อยากหาขึ้นตักแม่ได้นี่ก็ได้นะ
โดย อ๋อบ่ห่วงอย่าห่วงเลย
ย่างเอาตี ละย่างเอาลุกลุก เออย่างผู้ย่างไปทางน้องผู้
ผมก็บ่ได้กระเทิน
พอดีบางๆ
อ่าเข้ามาโฮมพี่บักน้อยๆนี่ก็เบิ่ง
ปื้อปากไผ่เก่านี่ก็อยากได้แต่แต่
เตะมา เตะมากับข่อยสิมามาเตะกันมา นี่อ้ายมันบ่เตะ
เตะเตะเตะน้ำบ้านน้ำน้องนะมังกร บ่เอาเลย
ไปเมื่อไปลูกไปไปเมื่อน้อง
ไปเมื่อไปไปไป
ไปพ่ออุ้มไป นี่มาบ้านน้ำน้องนี่นี่นี่
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
พี่กัน
มังกร
ห้าม ห้ามเบิ้งยืนนี่ยืนเถาสิป้าน้อง ขึ้นนี่ขึ้นนี่ก็ นี่
ยังแล้ว บ่ไปบ่ไปบ่ไป
นี่เตะเตะเตะ
โอ้ยมันสิถึกอย่าเฮ็ด เอา
อ่ะไปดีไปดูแล้วอ่ะโอ้ยอย่าเห็นอ่ะอย่าเห็นน้องนะลูกแพงกันค่ะ
เอา เอาออกเต็งมือน้องนะ
แพงกัน เออไปปามลูกไก่เลย
อ่า
<laughs> ส่งรุดด่า จักดึงขึ้นนี่นะ
<laughs> หน้ามันหายเลยเห็นบ่
เอ้ย
<laughs>
ห่วงห่วง
อย่าเข้าไปเด้อลูกอย่าเข้าไปเด้ออย่าน้ำ น้ำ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  น้ำน้ำ
อืมเหมือนว่าอะไรกัน ลาละพี่น้อง พอกันคลิปหน้าไปเลยสวัสดี
เต็ม <laughs>
เอาหนังมาใหม่มาต่อใส่เรื่องเยอะ เต็มขอบาเดียว
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี